สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวป้าแขกจะพาไปทำบุญกับแม่หน่อยอยู่บ้านหนองคูเนาะค่ะ เดี๋ยวไปฮอดบ้านหนองคูเฮามาคุยกันต่อนะคะ มาถึงปากทางเข้าบ้านอีหลาแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ขับตรงเข้าไปนะคะ เบิ่งอีกน่าจะบ่ไกลค่ะ อันนี้วัดหนองคู โอ้ เห็นบ้านอีหลาแล้วค่ะ เห็นบ้านอีหลาแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย บ้านหลังบักใหญ่ บ้านหลังบักใหญ่เลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะพี่น้อง เทื่อแรกที่ได้มาถึง เทื่อแรกที่ได้มาบ้านอีหลา โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้นสุดๆ มีรถเข้าก่อนรถป้าแขกคันหนึ่ง อาจจะเป็นรถสร้างค่ะ รถสร้างหรือรถผู้ใดก็บ่รู้ค่ะ เดี๋ยวป้าแขกเตรียมของก่อนเด้อค่ะ เตรียมของลงไปเฮ็ดบุญกับแม่หน่อย ค่ะ มาถึงแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ แม่หน่อยอีหลี แม่หน่อยไปซื้อของเฮาก็มา เพิ่นไปซื้อของเฮาก็มาค่ะ พี่น้องบ้านอีหลาหลังบักใหญ่ เพิ่นกำลังถูบ้าน ป้าแขกเอาของไปเฮ็ดบุญกับแม่หน่อยก่อนค่ะ โดอย่ามากัดกันเด้อ อุ้ย ข้าวงามคัก จะขอย่างไปทางนี้นิดนึงนะคะแม่หน่อยแล้วก็จะถือโอกาสลาเลยเด้อค่ะ จะไปวัดต่อ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ
ค่ะ อนุโมทนาสาธุนำค่ะ
สาธุ สาธุสาธุจ้ะ
สาธุกับแม่หน่อย สาธุกับน้องอุ๋งอิ๋งกับครอบครัว
แน่โด
อุ้ยงามค่ะโด
โดอย่าดื้อ โดนี่
โอ้ยโด
เดี๋ยวเดี๋ยวดื้อดื้อดื้อเดี๋ยวแม่ตีเลยคนมาเฮ็ดบุญนั่นเห็นอยู่บ่นี่ โดอย่าดื้อเด้อล่ะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตีแม่ตีเลยนะ
ค่ะเฮ็ดบุญกับแม่หน่อยแล้วนะคะ ก็จะออกไปเบิ่งวัดต่อ อันนี้เพิ่น เพิ่นติดบัวค่ะ เพิ่นติดบัวรั้วหน้าบ้านแล้วแล้ว ติดบัวรั้วหน้าบ้านแล้วแล้ว แต่ว่าฝั่งทางนี้ ฝั่งทางบ้านน้อย บ้านหลังน้อยพ่อเอกบ่ได้ติด ค่ะ แต่ฝั่งทางนี้ ติดแล้วเรียบร้อย ข้างทางนี้ ข้างทางนี้แล้วแล้วค่ะ บ้านอีหล่าหลัง หลังใหญ่อีหลีค่ะพี่น้อง แต่วิวดีดี แต่ว่า สองเสาหน้าบ้านนี่ บ่ทันได้แล้วค่ะ สองเสาหน้าบ้าน ยังเหลืออยู่ บัดแกพาย่างมาเบิ่ง ข้างบ้าน นิดหนึ่ง คอกแบ้ คอกแบ้ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เก่านะคะพี่น้อง คอกแบ้ก็ยังอยู่อยู่ค่ะ แต่ว่าบัวหัวเสานี่ ด้านข้างนี่แล้วหมดแล้ว เหลือแต่ด้านทางหน้าหน่อยหนึ่งค่ะ คอกแบ้ก็ยังเหลืออยู่ คอกแบ้น้อยก็ยังอยู่ที่เก่า มาเบิ่งสร้างเนาะค่ะ เขามาเบิ่งกระเบื้อง มาเบิ่งกระเบื้องเพิ่น ได้ยินได้ยินแต่ช่างเพิ่นเว้า ว่ากระเบื้องงามงาม อุ้ยขอโทษค่ะ กระเบื้องงามอีหลี ห้อง ห้องแรกนี่แล้วแล้ว ห้องแรกปูกระเบื้องแล้วแล้ว โอ้ห้องนี้กำลังปู ห้องอีกห้องหนึ่งบ่ได้แล้วบ่คะ อีกห้องหนึ่งบ่ได้ปูเนาะ ค่ะอู้อันนี้ก็ลายงาม อันนี้กระเบื้องนี่ลายงามคักพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆกระเบื้องลายงามห้องนี้ห้องนี้ปูแล้ว ห้องนี้ปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าป้าแขกยังมีเรื่องที่จะคุยให้ฟังอีกอยู่เด้อค่ะ ในการที่ไปเฮ็ดบุญอยู่บ้านหนองคูกับแม่น้อยมื้อนี้ค่ะ อ่าแต่ว่าก่อนจะจบคลิปนี้ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ของอีหล่าขอขอบคุณอ่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทุกๆคนที่ได้มากดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขก อ่า ป้าแขกขอฝากช่องนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ